เรื่องเกี่ยวกับ ESG คำถามข้อแรกก็คือ ESG คืออะไรและย่อมาจากอะไร
ESG เป็นแนวคิดการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน โดยย่อมาจาก Environment Social และ Governance
คำถามข้อที่ 2 ก็คือ E ที่ย่อมาจาก Environment มีความหมายว่าอย่างไร
รักสิ่งแวดล้อมลดใช้กระดาษ ปรับตัวเข้าสู่องค์กรดิจิทัล
คำถามต่อไปคำถามข้อที่ 3 S ที่ย่อมาจาก Social มีความหมายว่าอย่างไร
รับผิดชอบต่อสังคม รักษาความปลอดภัยของข้อมูลค่ะ
คำถามข้อที่ 4 ครับ G ที่ย่อมาจาก Governance มีความหมายว่าอย่างไร
โปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้
คำถามข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าต้องการให้บริษัท comply ตาม ESG จะต้องทำอย่างไรครับ
ติดต่อ CODIUM ได้เลยค่ะ
เพราะว่าเรามีระบบ e-memo ที่ช่วยลดกระดาษและก็รักษาสิ่งแวดล้อม
และมีระบบ PDPA ที่ช่วยรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็รักษาความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลด้วยค่ะ
แล้วก็ระบบ e-tag ที่สามารถตรวจสอบความโปร่งใสได้ค่ะ
ติดต่อ CODIUM ได้เลยนะคะ